กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญวันสงกรานต์ณวัดปิติธรรมวนาราม ในประเทศเยอรมันนะคะ พวกเราชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้มาร่วมงานพิธีทำบุญวันสงกรานต์ร่วมกันค่ะ องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์เสด็จปู่หรือเสด็จพ่อของพวกเรา พระองค์ท่านได้เดินทางมาในทวีปยุโรปเป็นพระองค์แรกของกษัตริย์ไทยนะคะ ทำให้พวกเราทุกคนที่เกิดเป็นคนไทย ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและมีโอกาสได้มาดำรงชีวิตใช้ชีวิตตามแนวทางของทุกๆท่าน ก็เริ่มจากพระองค์ท่านองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ซึ่งท่านเป็นผู้นำทางให้พวกเราชาวไทยได้เข้ามาอยู่ในยุโรปกันเป็นพระองค์แรกของกษัตริย์ไทยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาสวดมนต์ร่วมกัน มาร่วมบุญเป็นกัลยาณมิตรร่วมกันนะคะ มาทำบุญให้กับบรรพบุรุษของพวกเราที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ในวันสงกรานต์นี้ด้วยนะคะ พระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ชัยยา หรือท่านพระอาจารย์กิติเดช พรหมเสนา เจ้าอาวาสวัดปิติธรรมวนาราม ก็ได้จัดพิธีสรงน้ำพระทำบุญตักบาตร ท่านก็เดินรับบาตรแล้วก็รับอาหารที่พวกเราได้มาร่วมบุญกันวันนี้นะคะ ท่านก็อนุโมทนาบุญกับพวกเรา ทุกๆท่านมีทั้งอาหารหวานอาหารคาว มากมายที่ พวกเราได้ ทำมา ร่วมบุญที่วัดปิติธรรมวนารามด้วยกันนะคะ มีอาหารหวานอาหารคาวมากมายค่ะ แล้วท่านก็ได้จัดพิธีแบบทางอีสานนะคะ การ ขอบคุณพระแม่โพสพ ที่ได้ให้ข้าว
พระ ตุสา
มาให้พวกเราเลี้ยงดูพวกเรานะคะ
มาเต
เป็นพิธีทาง
วันตรายโยสุขี
ภาคอีสานของประเทศเรานะคะ
เท ขายุโกภวะอภิวาทันตเส
ตอบแทน องค์ พระแม่โพสพนะคะ
ริสเตจังพุทธาปจายโน
ที่ให้เราได้มีที่ มีข้าว
จัตตารโอธรรม
รับประทานกันก็เป็นพิธีหนึ่ง
ติอายุวันโนสุขัง
ที่เพื่อนๆได้มีโอกาส
ภะรังสิริอายุจวันโนจะโภ
ได้มาทำ กันที่ วัดปิติธรรมวนารามนี้นะคะซึ่งบางท่าน
คังวุเท จยสวะตวะสา
อยู่เมืองไทยก็อาจจะยังไม่เคยได้
จะอายุจะเทวเตเทภวันตุเตภ
ทำพิธีแบบนี้ แล้วก็มีการ ทำบุญถวายกองพระป่าร่วมกันค่ะ
วตุสัพพ
ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับเพื่อนๆ ทุกท่านที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ วันนี้อากาศจะไม่ดีหน่อย มีฝนตก แต่พวกเราก็ อุ่นใจ สุขกาย สุขใจ ถึงจะ อยู่ด้วยกันด้วยความ คับแคบนิดหน่อย แต่ต่อไปเราก็จะมี วัดที่กว้าง ใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ พวกเราก็ยิ้มแย้ม อิ่มเอมกับความสุข ร่วมทำบุญถวายข้าวสาร ทำบุญถวาย พระป่า แล้วก็ได้สวดมนต์ ร่วมกัน ได้รับประทานอาหารร่วมกันจาก ที่เพื่อนๆได้นำมา ถวายพระแล้วก็แบ่งปัน พวกเราที่มาร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มสวดมนต์ แล้วก็ จะ มีการ สรงน้ำพระตามประเพณี ของประเทศไทยเรา ประเพณีวันสงกรานต์ระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ ที่ล่วงลับไปแล้วและที่ก็ยังอยู่นะคะ ก็ได้มารับบุญวันนี้ด้วยกัน ท่านพระอาจารย์กิติเดชก็ได้เชิญ ผู้ใหญ่ผู้มีสูงอายุ มาเป็นที่กราบไหว้ ของพวกเราในวัน ให้พรในวันสงกรานต์วันนี้นะคะ เราก็จะได้รดน้ำพระพุทธรูป พระอาจารย์กิติเดช แล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่ณ ประเทศเยอรมัน เพื่อนๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสรับบุญกัน มีความสุขกันที่ได้มา ร่วมกันทำบุญ ในวันสงกรานต์ปีนี้นะคะ วัดปิติธรรมวนารามค่ะ อยู่ในประเทศ เยอรมนีนะคะ ผู้ใหญ่ ก็ได้มาให้เกียรติ มาร่วม อวยพรให้กับพวกเรา บุญกุศลต่างๆ ที่พวกเราได้ทำกันวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปกป้องคุ้มครองพวกเราที่มาร่วมทำบุญกันวันนี้ ตลอดถึงครอบครัวทั้งที่ประเทศไทยและประเทศเยอรมันของทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง ปฏิบัติสิ่งใดในสิ่งที่ดี ก็ขอให้สำเร็จสมหวังสมความปรารถนา ผู้ใหญ่ที่มานั่ง ให้เรารดน้ำก็อวยพรให้กับพวกเรานะคะ พวกเราก็รู้สึกมีบุญนะคะ ถึงจะ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยในวันเทศกาลสำคัญต่างๆ ก็จะมีวัดไทยให้พวกเราชาวไทยได้ร่วมทำบุญ ทำกุศลสะสมบุญ เพื่อความสุขความเจริญของเราและครอบครัวในชาตินี้และชาติหน้ากันนะคะ
ทธเจ้า
ปัจเจกพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ทุกท่านที่มาก็อิ่มบุญยิ้มแย
พระคุ้ณทั้งหลาย
ม
พระคุณทั้งหลาย
ได้โปรด
ได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
อโหสิโทษ
รับพรจาก
ให้แก่พวกข้าพระพุทธเจ้า
พระรับพรจากผู้ใหญ่ รับพรจาก
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เพื่อนฝูง
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
วันดีๆ วันสำคัญ ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวันนะคะ มีใน การเวลาที่เหมาะสมค่ะ เพราะนั้นถ้ามีพิธีทางศาสนาหรือวันสำคัญดีๆ พวกเราถ้าว่างถ้ามีโอกาส ได้มาร่วมบุญกัน ก็จะเป็นสิริมงคล กับพวกเราเองและครอบครัวนะคะ คนต่างชาติก็ยังมาร่วมพิธีทำบุญทางศาสนา ของพระพุทธศาสนา กับพวกเราชาวไทย ณ วัดปิติธรรมวนาราม ในประเทศเยอรมันกันมากมายเลยนะคะ ถ้าที่วัด มีพิธีกรรมทางศาสนา ทางวัดก็จะแจ้งให้ ประชาชนชาวไทยที่อยู่ในประเทศเยอรมัน หรือประเทศใกล้เคียงที่อยากจะมาทำบุญร่วมกัน ได้รับทราบทาง เฟซบุ๊ก ของวัดคือปิติธรรมวนารามนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เห็น และมีเวลา ก็มาร่วมบุญด้วยกัน ในทุก ประเพณี ของไทยเรานะคะ ซึ่งทางวัดเรา จะจัด ประเพณี ทางพุทธศาสนาเกือบทุกประเพณี ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส ก็ มาทำบุญร่วมกันเป็นกัลยาณมิตร ที่ดีร่วมบุญกันนะคะ เพื่อนๆทุกท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส รับบุญอิ่มบุญไปตามๆกันนะคะ ขอให้ครอบครัวของเพื่อนๆทุกท่าน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ ปรารถนา เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยกันทุกท่านค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ